แฟนเก่าแฉทิ้งลูกสองคนกระฉ่อนแดนมังกรนางเอกดังโดนแฟนเก่าแฉทิ้งลูกอุ้มบุญสองคน ข่าวลือและข่าวฉาวล่าสุดวงการบันเทิงจีนเมื่อเจิ้งส่วงนางเอกสาววัย ยี่สิบเก้า ปีจากซีรีส์เรื่องเหวยเหวยนะครับ เธอยิ้มโลกละลาย ถูกแฟนเก่าจางเหินนะครับโปรดิวเซอร์เก่าของเธอนั่นเองนะครับแฉว่าต้องการให้ทำลายทารกในครรภ์ของหญิงอุ้มบุญที่สหรัฐนะครับ หลังจากที่เธอเลิกลากับฝ่ายชาย ฉาวกระฉ่อนแดนมังกรจนแบรนด์แฟชั่นหรูอย่าง Prada นะครับรีบปลดโฆษณาที่มีรูปนางเอกสาวออกทันที ทั้งปลดเจิ้งจากตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์ที่เพิ่งแต่งตั้งมาได้เพียง เก้า วันเท่านั้น ด้านนางเอกคนดังนะครับกล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับและเป็นเรื่องส่วนตัวมากพร้อมกล่าวหาอดีตคนรักรายนี้นะครับพยายามขู่กรรโชกเธอนะครับโปรดิวเซอร์นะครับจางเหินเนี่ยแฉอีกนะครับว่าเรื่องราวโซเชียลมีเดียบนเว่ยป๋อที่กำลังติดค้างอยู่ในสหรัฐมานานเนี่ยกว่า หนึ่ง ปีนะครับว่าตนเองเนี่ยและครอบครัวต้องการปกป้องชีวิตเด็กที่บริสุทธิ์ไว้ สอง ชีวิตนะครับพร้อมโชว์สูติบัตรของเด็กทั้งสองใบหนึ่งลงทะเบียนที่รัฐโคโลราโดนะครับเป็นเด็กชายเนี่ยเกิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า นะครับอีกใบหนึ่งเนี่ยประทับตาที่รัฐเนวาดานะครับเป็นเด็กหญิงเกิดวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบ นะครับสูติบัตรดังกล่าวนะครับชื่อปรากฏก็คือเจิ้งเหินนะครับเป็นพ่อนะครับส่วนแม่นี่ก็คือเจิ้งส่วงนะครับวันเดือนปีเกิดเนี่ยตรงกับนางเอกสาวคนดังกล่าวนะครับแฮชแท็กโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมีผู้คลิกไปแล้วเนี่ยดูไปแล้วนะกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้านวิวนั่นเองนะก็เป็นข่าวดังมากๆเลยนะที่ประเทศจีน South China Morning Post นะครับสื่อฮ่องกงรายงานว่ากรณีอื้อฉาวนี้ก่อให้เกิดประเด็นถกเถียงในสังคมจีนนะครับว่าการอุ้มบุญควรถูกห้ามในจีนหรือไม่นะครับจากปัจจุบันทั้งกฎหมายและจริยธรรมเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้นนะครับทำให้คนเนี่ยต้องไปจ้างอุ้มบุญในต่างประเทศนอกจากการแฉเรื่องใบสูติบัตรแล้วเนี่ยยังมีโพสต์บทสนทนาลับนะครับระหว่างสองครอบครัวนะครับซึ่งถกเถียงเรื่องชะตาของทารกก่อนที่เด็กจะเกิดนะครับหลังจากดาราสาวกับโปรดิวเซอร์หนุ่มเลิกลากันมีคนคลิกเข้าไปฟังแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านครั้งนะครับเสียงที่อ้างว่าเป็นพ่อของนางเอกสาวนะครับแนะนำให้ทิ้งเด็กไว้ที่โรงพยาบาลนะครับแจ้งไปว่าพ่อแม่เด็กเลิกกันแล้วรอให้มีคนมาอุปถัมภ์ไปเลี้ยงดูนะครับแต่พ่อของโปรดิวเซอร์หนุ่มบอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะเป็นเรื่องผิดกฎหมายในสหรัฐ ขณะที่มีเสียงของหญิงสาวที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นเสียงของเจิ้งส่วงนะครับพูดว่าก็เธอบอกว่าแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องการเด็กอีกแล้วและบอกให้ไปทำแท้งตั้งแต่แรกซึ่งบทสนทนาตรงนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่นางเอกสาวถูกวิจารณ์มากที่สุดและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับในวงการบันเทิงประเทศจีนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน